มานั่งรอ <laughs> กินหรือเปล่าขนม กินไหม กินหรือเปล่า อ๋อ กิน กิน อันเนี้ยน่า <laughs> นี่ค่ะทุกคน เขาชอบกินขนมอันนี้ ใช่ไหม หวัดดีก่อน เดี๋ยวจะให้กินหวัดดีอีกหวัดดีอีก เมื่อกี้เขาหวัดดีแล้วรอบนึง อ่า สองข้าง สองข้าง โอเค น่ารัก โอเค แป๊บหนึ่ง แกะถุงแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว เอาไปกินข้างนอก โอเคไหม ไปกินข้างนอก มดจะขึ้น ไป ข้างนอกนะลูก ข้างนอก พารวย ข้างนอก ไปแล้วค่ะ เอาไปกินข้างนอก กินข้างนอก เดี๋ยวมดขึ้นเนาะ <laughs> นกก็มากินข้าว นกก็ตกใจ พารวยก็ตกใจ <laughs> อ่ะกินเลยลูกกินเลยเสียงนกบินเมื่อกี้ โอเค ขนม เอาขนมมากินข้างนอก ตกใจกลัว นึกว่าเสียงอะไรเข้ามาเอาไปไป <laughs> เอาไปกินบนโต๊ะเลยเหรอ ไม่มีอะไรแค่นกบิน เอาไปกินข้างนอกสิลูก ไปเดี๋ยวมดขึ้นไป เอาไปกินข้างนอกเลยลูกเร็ว รวย เอาไปกินข้างนอกไปลูกไปกินข้างนอกเร็ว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 ไปกินข้างนอกเลยนอกเลย ไปนอกเลย อ่าอ่าไม่ได้แล้ว เอาไปกินข้างนอกเดี๋ยวมดขึ้น อ่ะเร็ว ไปข้างนอกไป นอกนอกเร็ว ไปข้างนอกไป